คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.8V ปี 2019.20 การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 16,000 เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ 2.8 อยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ กับรถครอบครัว มือ 2 คัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ พามารับชมกับ Toyota Fortuner 2.8 ตัว V สีขาวปี 2019 จดทะเบียนการใช้งานปี 2020 การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยนะคะ หากนำรถออกไป และเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน คันนี้สีขาวป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 1,593,000 บาท ประมาณนี้ค่ะ ประหยัดไปถึง 650,000 เลย เหลือเพียงแค่ 939,000 เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น 16,000 ค่ะ รับรายได้นะอยู่ที่ประมาณ 30,000 37,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้นะคะ ต้องรายได้ต้องเป็น 2 เท่าของค่างวด คันนี้มันผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 เนาะ ถ้า 15,000 ก็รายได้ประมาณ 30,000 ก็ประมาณ 35,000 อะ รับรายได้ 35,000 34,000 35,000 เมื่อกี้บอก 37,000 ใช่ไหม รับรายได้ประมาณ 34,000 35,000 ขึ้นไปนะคะ คนเดียวได้ ก็รายได้ต้องเป็น 2 เท่าของค่างวด สนใจนะคะ ในเรื่องของเครดิตปรึกษายกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะเอามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่า คันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นปี 2019.20 เนาะ ก็เป็นตัว Minor Change มาแล้ว ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.8 ค่ะนะคะ ตัว V อ่ะ ก็เครื่องแรงม้าอยู่ที่177 แรงม้า สนใจยังไงนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำหนึ่งจะสลับกันค่ะ ก็จะมีรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่ารถที่ปรับสภาพแล้ว เอามาให้ทุกท่านได้รับชมได้มาดูกันนะคะ ว่ารถแรกเข้ามีสภาพแบบไหนเราน้ำหนึ่งรีวิวแบบจริงใจขนาดไหนนะคะ ให้ได้รับชมกัน แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กก็จะได้เป็นแม็กเดิมนะสี two-tone ดิสเบรก4ล้อแม็ก6รูค่ะนะคะคันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ด้านนอกนะคะ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมบันไดข้างค่ะ จะเป็นสีเทาเนาะเป็นสีเทาตัดกับสีดำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบันไดข้าง ส่วนเบาะนะคะ ถ้าเป็น 2.8 จะได้เป็นตัวสีน้ำตาลเข้ม ถ้าเป็น 2.4 จะได้เป็น
เป็นเบาะถ้าเป็นขับ4เนาะขับ4จะเป็นเบาะสีครีมไม่ใช่สีครีมดีจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะอันนี้คือพูดภาษาง่ายๆอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันซ้ายขวามี Paddle Shift นะคะแล้วก็มีตัว Cruise Control นะคะสามารถล็อกความเร็วได้ในขณะที่เราวิ่งเนาะล็อกความเร็วนะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่ะตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นหนังนะสีดำตัดกับ สีน้ำตาล สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะพวกคู่มือต่างๆนะคะเราก็มีให้นะบางคันที่บางทีไม่มีคู่มือบางทีรถถ้าบางคันนะ เจ้าของเดิมอาจจะไม่ได้แบบเอาคู่มือไว้ที่บ้านบางคันเป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถผ่อนได้แต่นี้จะเป็นรถหน่วยงานนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงาน ก็ข้อดีของรถหน่วยงานก็คือสามารถนะคะรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะสามารถทราบแหล่งที่มาที่ไปได้คันนี้ได้กุญแจ2ดอก ได้กุญแจ2ดอกเป็นรถปลดระวางหน่วยงานค่ะ เดี๋ยวดูข้อมูลให้สักนิดหนึ่ง แอบดูก่อน ให้ดูภายในคร่าวๆนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะลำดับ นี่ค่ะ นี่ลำดับอยู่นี่ ลำดับที่1นะคะขับมือเดียวมีกุญแจให้2ดอกนะคะคันนี้ได้กุญแจ2ดอกเอามาดูในส่วนของตัวน็อตดีกว่า พวกน็อตต่างๆไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขพี่ๆขานะคะในเรื่องการรีวิวนะคะสามารถปรับติชมน้ำหนึ่งได้นะคะยินดีน้อมรับค่ะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุสีเงิน เป็นกระจกนะคะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานเลยแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังเรามีเล่มให้ทุกคันนะคะเรามีเล่มให้ทุกคัน นี่ค่ะ ให้ดูด้านข้างแผงประตูนะคะสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะตรงนี้ก็เป็น วัสดุนะคะสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำ ถุงลมนิรภัยมีถึง7ใบด้วยกันนะคะแล้วก็เบาะสามารถปรับได้40 60ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขนแล้วก็มี วางแก้วน้ำนะคะ แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะมีไฟด้านหน้าค่ะแล้วก็มีไฟตรงกลางรวมไปถึงนะคะ มีไฟด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะแล้วก็ตรงแถวที่3ด้วย แถวที่3ค่ะก็พับง่ายๆ ก็สามารถพับตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะ แล้วก็พับ ดันขึ้นได้นะคะสนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963
สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้นะ อันนี้ก็จะเป็นนั่ง 40 60 นะคะ ก็ยกก็ขึ้นไปนั่งได้ให้ดูแถวที่3น้ำหนึ่งจะพับให้ดูแถวหนึ่งก่อนเนาะด้านหลัง แล้วก็อีกด้านหลังนี้ ปรับให้มันชัดหน่อย เนี่ยค่ะ ให้ดูในของ ระดับ วางเท้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะพับขึ้นด้านข้าง สนใจนะคะเข้ามาดูตัวรถได้เลย การันตีสภาพเดิมนะคะ ในส่วนของสภาพตัวรถนะเดี๋ยวน้ำมันเก็บตรงนี้ กระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ แล้วก็ ในส่วนของซุ้มล้อโครงสร้างรถต่างๆ นี่ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อเลย ไฟท้ายได้ไฟท้ายเดิม สปอยเลอร์นะคะ ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin เนี่ยค่ะ ท้ายไฟฟ้าได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกันนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระ นี่ค่ะ ถือว่ากว้างมีถาดยางรองให้เรียบร้อยนะคะ นี่ สนใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย 0961984963 นะคะ นี่ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยในเรื่องของรอยครูดของประแจไขนะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆการันตีสภาพเดิม อันนี้น้ำหนึ่งย้ำเลยหากนำรถออกไปนะ และเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน มั่นใจได้ที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้วนะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลยมาทดลองขับ ถ้าอยากมาดูตัวรถก่อนยังไม่ตัดสินใจว่าจะซื้อไหมอยากเห็นตัวรถเข้ามาได้เลยค่ะ โทรหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ ยินดีค่ะนะคะ 0961984963 ก้มต่ำดูสักนิดนึงก่อนปล่อยนะคะ เราจะดูเช็คในส่วนของยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ นี่ อันนี้คือใต้ท้องรถ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ที่นี่จะเน้นเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเดี๋ยวเปิดท้ายไฟฟ้าให้ดูสักนิดหนึ่งคันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะมาดูตรงนี้ ด้านข้างฝั่งนี้ ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ ก่อนหน้านี้ถ่ายอีกค่ายหนึ่งถ้าเป็นค่ายนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งนี้เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง นี่ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ เรามีทุกรุ่นทุกค่ายค่ะนะคะ สนใจก็ติดตามในช่องน้ำหนึ่งไว้นะ ก็จะมีรถครอบครัวนะคะ ให้ได้รับชมกันมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ภายในนะคะ ก็นี่ค่ะ ถุงลมนิรภัย 7 ใบกระจกเดิม รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของยางก็จะได้อยู่ที่ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 นิ้วค่ะ นี่ สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย
0961984963 แผ่นยางรองให้เรียบร้อย กระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้ง2เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ในส่วนของตัวน็อตต่างๆค่ะเราการันตีสภาพเดิมอยู่แล้วอันนี้โครงสร้างรถโครงสร้างเดิมอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งไปหากนำรถออกไปนะคะถ้าไม่มั่นใจค่ะเราจะมีเอกสารนะในสัญญาซื้อขายเราจะมีบอกอยู่นะว่าเรามีรับประกันอะไรบ้างมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีค่ะมีวารันตีหลังการขายให้พี่ๆขาคุ้มสุดๆแล้วนะคะมาดูตัวรถได้รถที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะถ้ามองโดยทั่วไปแล้วอาจจะสูงกว่าที่อื่นเล็กน้อยนะคะหมื่นสองหมื่นแต่ ได้รถนะคะที่ได้ความสบายใจใช้ได้ยาวๆที่นี่เป็นบริษัทเพชรยนต์ค่ะเป็นที่ของเจ้าของเขาเองไม่ต้องกังวลว่ารถนะคะได้รถไปแล้วจะหนีไปไหนไหมจะรับผิดชอบดูแลไหมเรามีวารันตีหลังการขายให้เรามีหลังการขายให้ค่ะรถออกจากน้ำหนึ่งไปแล้วน้ำหนึ่งยังดูแลต่อค่ะนะคะไม่ใช่ว่าไปแล้วหายไปลับนะคะมีปัญหาอะไรโทรหาน้ำหนึ่งได้ตลอดต่อให้น้ำหนึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่เซลล์ท่านอื่นนะคะคอยดูแลต่อหรือโทรเข้าบริษัทได้เลยนะคะเข้าโทรบริษัทเพชรยนต์ได้เลยค่ะแล้วลองสอบถามได้เลยว่ามีเซลล์ชื่อน้ำหนึ่งอยู่ไหมนะคะถ้าไม่มั่นใจนะว่าอยู่เพชรยนต์จริงหรือเปล่านะคะนี่ให้ดูนี่ก็น้ำหนึ่งก็ถ่ายอยู่ที่สถานที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนี่ค่ะป้ายข้างๆบัลเริ่มเลยนะคะโทรสอบถามได้เลยอ่ะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้สไตล์ของ Fortuner อยู่แล้วแล้วก็มีฟังก์ชันซ้ายขวาที่พวงมาลัยมี cruise control ค่ะนะคะมี Paddle Shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เกียร์ออโต้ค่ะนะคะมีระบบนะคะ Eco Mode นะคะแล้วก็ Power Mode นี่ค่ะการลื่นไถล มีหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเหยียบเบรกกดปุ่ม Start เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 108,271 โลนะคะ 108,271 โล นี่ค่ะ สนใจทักมาดูตัวรถได้เลยนะคะหน้าจออ่ะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ มีเส้นกะระยะให้นะคะมีเส้นกะระยะให้หน้าจอ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะไฟด้านหน้านะคะนี่คือคอนโซลด้านหน้าค่ะแล้วก็มองไปด้านหลัง ก็เป็นรถครอบครัวนะคะ Fortuner ใครที่สนใจแบรนด์นี้อยู่นะคะอยากได้อยู่ก็เข้ามาดูตัวรถได้ มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดในเรื่องของห้องเครื่องด้านหน้านะคะให้ดูในส่วนของตัวรถกัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะนะคะก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังไม่ตกใต้ท้องช้างนะคะสภาพยังสวยสภาพยังดีรถไม่ช้ำยังไม่ยับเยินนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ให้ดู ตัวน็อตต่างๆนะคะด้านข้าง
ไฟด้านหน้านะคะ ไฟเดิมนะคะ แล้วก็คานด้านหน้านี่ อาจจะมีรอยตรงนี้นะคะ ก็ มีทุกคันนะคะ เพราะว่ายาง ตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบรอยยาง นี่ด้านข้างด้านหน้า สนใจทักเข้ามาได้นะคะ ไฟด้านหน้าไฟเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ แล้วก็ฝากระโปรงเป็นตาโตโยต้านะคะ สภาพเดิมสวยการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อันนี้เรารับประกัน มี warranty หลังการขายให้ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีด้วย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ค่ะ ปี 2019.20 นะ สนใจคันนี้สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,593,000 ก็ประหยัดไปถึง 600,000 เลย 650,000 ประมาณ 654,000 นะประหยัดไปถึง 654,000 บาทเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 939,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 16,500 16,600 ประมาณนี้ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ อยากมาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่สะดวกหรือว่า อยากเข้ามาดูนะ แต่ไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะนะคะ ก็โทรหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เดี๋ยวเรา add ไลน์กันแล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมให้ได้เลย หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถวิดีโอคอลคุยกับน้ำหนึ่งได้ผ่านทางไลน์ได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook ได้ค่ะนะคะหรือว่าอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูตัวรถเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ มีบริการนะคะ วิ่งเซ็นจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีส่งรถสไลด์ให้ด้วย เรามีครบทุกวงจรค่ะ สนใจยังไงทักเข้ามาได้ค่ะ เอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ